One minute this and that. หัวเราะทีหลังดังกว่า <laughs> ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง ในภาษาอังกฤษเขาจะมีสำนวนนี้ค่ะ To have the last laugh อันนี้เป็นความหมายจาก Cambridge Dictionary นะคะ To succeed when others thought you would not คือในที่สุดแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จแม้ว่าในขณะนี้ตอนนี้เนี่ยคนอื่นอาจจะคิดว่าไม่น่าทำได้ แต่สำนวนนี้มันจะไม่ได้อยู่โดดๆเนาะ มันจะเป็น part หนึ่งของประโยค ต้องมีประธานประโยคด้วยว่าใครเป็นคนหัวเราะ แล้วก็อาจจะมีstory มีเหตุการณ์ใส่เข้าไปว่าเมื่อไหร่ยังไงที่เขาบอกว่าเออมันจะชนะได้ในที่สุดเนี่ย For example, she was fired from the company last year, but she had the last laugh when she was hired by the main rival at twice the salary. My friends always say I will never be a K-pop idol, but I'm going to have the last laugh. <laughs> When my YouTube channel takes off, I will have the last laugh. หรือจะมาเป็นสุภาษิตเต็มๆเลยก็มีค่ะ He who laughs best laughs last. ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือคนที่หัวเราะดีที่สุดดังที่สุดเนี่ยคือคนที่หัวเราะในตอนสุดท้าย อันนี้จะอยู่โดดๆแบบใช้ทั้งท่อนได้เลยค่ะ เอาให้พูดตอนที่ใครยังไม่ประสบความสำเร็จในตอนนี้ แต่เดี๋ยวเขาจะเป็นผู้ชนะในตอนจบ Now let's practice together. ให้จำได้ใช้เป็นกันค่ะ ลองแต่งประโยคโดยใช้สำนวน have the last laugh และคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่อยาก up skill ภาษาให้เก่งขึ้นแบบจริงจัง สามารถมาเรียนออนไลน์กับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท farang angmor ดอท คอม เลยนะคะ And that's it for one minute. Bye.
ถ้าได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ชอบเนื้อหาแบบนี้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของฝรั่งอั่งม้อ ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะ Happy learning!